โปรโมชั่น Nissan Terra รุ่น E นะครับ และไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นอื่นๆ เดือนนี้เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานสุด หกสิบ เดือน ตั้งแต่รุ่น E นะครับ ความพิเศษของ Terra รุ่น E ราคาปกติ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะที่นี่นะครับ โควต้ามีไม่มาก ปัจจุบันเหลือโควต้ารถเพียง สี่ คัน สั่งจากโรงงานหมดแล้วนะครับ ตามที่ดีลเลอร์อื่นๆ ก็อาจจะไม่มีรถกันแล้ว แต่วันนี้นะครับ เฉพาะเดือนตุลาคม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสุด หกสิบ เดือน รถมีให้ทุกอย่างนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียน ค่าพรบ เปลี่ยนเบาะหนังให้ด้วยนะครับ ความพิเศษตรงนี้ยังไม่หมด ถ้าจองทัน สี่ คันสุดท้ายนี้นะครับ สามารถเลือกได้เป็น Go Package คือฟรีค่าบำรุงรักษาเข้าศูนย์ฟรี สาม ปี หรือจะเลือกเป็นชุดแต่งรอบคัน Maximus พิเศษพิเศษอย่างนี้มี สี่ คันเท่านั้นนะครับผม สี่ คันสุดท้าย หมดรถแล้วก็ไม่มีโปรโมชั่นต่อฝากไว้ด้วยครับ มิสเตอร์วัฒน์นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ไปส่งถึงที่